สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้นะครับผมเอาเหรียญท่านอาจารย์กูลนะครับด้านหน้านะครับเป็นปีพ.ศ. 2468นะครับด้านหลังเนี่ยจะเป็นพ.ศ. 2469นะครับเป็นเหรียญเก่าข้างกระบอกนะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเหรียญที่ผมนำมารีวิวนะครับก็จะเป็นเหรียญผิวไฟนะครับมูลค่าตลาดเนี่ยราคาเนี่ยหลักพันต้นถึงหลักพันกลางนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับในความเข้าใจของผมนะครับก็จะมี2เนื้อนะครับผมถ้าเนื้อทองแดงกับไหลทองนะครับก็อยู่หลักพันกลางถึงหลักพันปลายนะครับถ้าเป็นทองแดงนะครับก็หลักพันต้นถึงหลักพันกลางนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตกันครับผมจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจะดูนะครับบริเวณนะครับสอสลาตรงนี้นะครับจะมีเส้นขนแมวนะครับแซมขึ้นมาลักษณะตรงนี้นะครับผมเราผมโฟกัสให้ดูนี่ บริเวณนะครับตรงสอสลานะครับจะมีเส้นนะครับ เส้นเข็มนะครับแทงขึ้นมานะครับเป็นเส้นแซมตรงนี้นะครับผมคมๆแบบนี้นะเอาผมเอียงให้ดูนะครับผม จุดแรกนะครับผมบริเวณสอสลาตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับจุดแรกนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณเลข6นะครับตรงมุมล่างฝั่งขวานะครับอาจจะมีขีดหนาๆนะครับชนกับขอบลวดนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะครับนี่ ลักษณะนะครับบริเวณนะครับเลข6ตรงนี้นะครับจะมีขีดนะครับหนาๆนะครับ ชนกับขอบลวดนะครับผมเป็นตำหนิในแม่พิมพ์นะครับในความเข้าใจของผมนะบริเวณตรงนี้นะครับจุดที่2นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับมุมด้านบนฝั่งซ้ายนะครับผมจะมีเส้นหนาๆนะครับนูนๆขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะครับนี่ เนี่ยครับจะมีเส้นนูนๆนะครับหนาๆนะครับบริเวณตรงพื้นตรงกลางลักษณะตรงนี้นะครับนูนๆแบบนี้นะ เป็นจุดที่3นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณฐานบัวนะครับผมอาจจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับจะมีเส้นนะครับขนแมวนะครับในบัวนะแล้วก็จะมีเส้นแตกยื่นออกมาเล็กน้อยนะครับลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะครับ ลักษณะนะครับจะมีเส้นแตกนะครับ เฉียงขึ้นไปเล็กน้อยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะ แล้วในบัวนะครับผมเนี่ยจะมีเส้นนะครับนูนๆนะครับขนแมวนะครับลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดที่4นะครับจุดสังเกตเบื้องต้นเราไปดูจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณนะครับตรงซุ้มฝั่งซ้ายนะครับมุมล่างนะครับจะมีขีดนะครับยื่นออกมาเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะครับนี่ บริเวณตรงนี้นะครับเนี่ยผมเอียงให้ดูนะครับบริเวณตรงนี้จะมีขีดนะครับผม ยื่นออกมาเล็กน้อยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ผมเอียงให้ดูนะครับอยู่บริเวณตรงนี้เดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับหูเจาะด้านหน้ากัน บริเวณหูเจาะด้านหน้านะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนนะครับหูเจาะนะครับมุมฝั่งขวา นี่หูเจาะนะครับมุมฝั่งขวาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับพื้นผิวเหรียญกันพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับก็จะเป็นลักษณะนะครับผิวนะครับจะเป็นผดๆผื่นๆนะครับผมอาจจะมีเม็ดลอยๆขึ้นมานะครับธรรมชาติของเขานะแล้วเม็ดพระศพตรงนี้นะครับเขาก็จะคมนะครับ ลักษณะนะครับมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นพื้นผิวนะครับของเหรียญเก่านะครับผื่นๆผดๆพวกนี้นะครับเป็นธรรมชาติของเขานะ ตัวหนังสือนะครับเนี่ยเขาก็จะเส้นหนานะครับแล้วก็จะคมลักษณะแบบนี้นะครับ การรีวิวของผมเนี่ยเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณานะครับมีแบบที่ผมบอกเนี่ยผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปภาพมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมนะครับฝั่งขวานะครับผมด้านบนนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณนะครับใบหน้าของท่านนะครับผม บริเวณใบหน้าของท่านนะครับก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณลำตัวท่านนะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับที่ผมดูนะครับผมจะดูบริเวณเลข2นะครับจะมีขีดนะครับยื่นออกมาเล็กน้อยนะครับตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ เนี่ยครับจะมีก้อนนะครับขีดนะครับยื่นออกมานะครับบริเวณเลข2ตรงนี้นะครับจุดแรกนะครับหนาๆหน่อยนะครับผมนี่ บริเวณตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปจะดูนะครับในพื้นยันนะครับด้านในนะครับจะมีเส้นแตกเป็นขีดนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ บริเวณตรงนี้นะครับเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเป็นขีดนะครับยื่นออกมานะครับบริเวณด้านในตรงนี้นะ มีเส้นแตกคมๆแบบนี้นะครับผมเป็นจุดที่2นะครับบริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณเลข9นะครับผมตัวยันตรงนี้นะครับอาจจะมีเส้นแตกนะครับขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ บริเวณเลข9นะครับผมเห็นไหมตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับขึ้นมาลักษณะตรงนี้นะครับผม บริเวณตรงนี้นะครับเป็นจุดที่3นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับหัวเลข6นะครับผมอาจจะมีเส้นแตกนะครับคู่กันลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ หัวเลข6นะครับตรงนี้นะครับเนี่ยอาจจะมีเส้นแตกนะครับคู่กันนะครับเป็นตำหนิในแม่พิมพ์นะครับผมในความเข้าใจของผมนะอาจจะคมๆนูนๆขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปจะดูนะครับบริเวณนะครับยันบริเวณตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกแนวนอนนะครับแตกออกมาจากหัวยันนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ บริเวณยันนะครับบริเวณตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกนะครับแนวนอนลักษณะแบบนี้นะครับเป็นเส้นนูนๆลักษณะแบบนี้ยื่นออกมานะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับหูเจาะด้านหลังกัน บริเวณหูเจาะนะครับด้านหลังนะครับมุมฝั่งขวาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนนะครับหูเจาะนะครับมุมฝั่งซ้ายนะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับด้านหลังมุมฝั่งซ้ายกันนะครับ มุมบนนะครับด้านหลังเนี่ยมุมฝั่งซ้ายนะครับผิวนะครับเขาจะตึงนะครับในความเข้าใจของผมนะจะมีเม็ดลอยๆขึ้นมานะครับเล็กน้อยนะครับแต่ด้านหน้าเนี่ยจะมีเม็ดลอยๆขึ้นมาเยอะกว่านะครับ เม็ดลอยๆพวกนี้นะครับก็เป็นธรรมชาติของเหรียญเก่านะครับในความเข้าใจของผมนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมล่างนะครับฝั่งซ้ายนะครับผม นี่พื้นนะครับก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็คือบริเวณมุมฝั่งขวามุมล่างนะครับมีแบบที่ผมบอกนะครับผมยินดีรับเช่านะครับผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปภาพมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับผมเดี๋ยวผมจะไล่นะครับบริเวณนะครับตรงกลางนะครับตรงกลางยันนะครับลักษณะนะครับตรงพศนะครับผมถ้าเป็นเหรียญเก่านะครับอาจจะมีตื้นบ้างนะครับอาจจะไม่คมมากนะครับผม เหรียญเนี่ยนะครับก็จะมีความเก่านะครับผิวพรรณนะครับผม นี่ เหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าอาจจะไม่แพงมากนะครับให้ทุกท่านนะครับได้ดูนะครับหลายๆเหรียญนะครับที่มีมูลค่าทั้งแพงทั้งถูกนะครับผมอันนี้ก็คือมุมล่างนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับด้านข้างกันด้านข้างเหรียญนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับบริเวณหูนะครับก็จะเป็นข้างกระบอกลักษณะแบบนี้นะครับผม บริเวณหูนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับอันนี้ก็คือมุมเฉียงนะครับด้านบนนะครับฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่บริเวณตรงกลางนะครับมุมฝั่งซ้ายนะเป็นข้างกระบอกนะครับผมจดจำนะครับด้านข้างให้แม่นๆนะครับลักษณะเนี่ยด้านข้างกระบอกก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่จำรอยลักษณะการตัดนะครับของข้างอัดกระบอกให้แม่นๆนะครับอันนี้ก็คือมุมล่างนะครับฝั่งซ้ายนะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับมุมบริเวณหูนะครับฝั่งขวานะบริเวณหูนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณนะครับมุมเฉียงนะครับฝั่งขวาด้านบนนะครับผม ลักษณะนะครับการอัดกระบอกนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ แบบนี้นะครับเป็นความรู้เบื้องต้นในการพิจารณานะครับมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับถึงเหรียญไม่แพงมากนะครับถ้าเป็นเหรียญแท้ผมก็รับเช่านะครับผมอันนี้ก็คือมุมล่างนะครับ มุมล่างฝั่งขวานะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับมุมเฉียงนะครับด้านบนฝั่งขวานะมุมด้านบนนะครับฝั่งขวานะครับผม เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับมุมนะครับด้านบนนะครับฝั่งซ้าย นี่มุมด้านบนนะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ การรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ